สวัสดีครับเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้อยู่กับป้าเลยนะ
สวัสดีค่ะ ประจวบภูมิค่ะ
ป้าประจวบพรหมมีเป็นคนบ้านอะไร
บ้านผังสิบแปดหาดไก่ต้อย
บ้านผังสิบแปดหาดไก่ต้อยอยู่ตำบลอำเภอจังหวัด
ตำบลหาดล้า อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ท่าปลาอุตรดิตถ์วันนี้อยู่กับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะโมพาทุกท่านมาลุยสวนเขาเรียก
ค่ะ
ด้านหลังของผมนี่คือต้นอะไรนี่
ต้นละมุดค่ะ
ต้นละมุด
ค่ะ
ละมุดพันธุ์อะไรอะ
พันธุ์ของสุโขทัย
พันธุ์สุโขทัยนะละมุดที่มันอัศจรรย์ใจของป้าประจวบคืออะไร
จ้าจ้า ก็ อะไรดีอะ <laughs> มันดก
มันมันยังไงมันมันแตกต่าง
อ่า มันแตกต่างกว่าของเขา ของพวกเขากันไม่ได้พ่น
แตกต่างจากที่ไม่ได้ใช้ยังไงอ่าตัวนี้
จ้าจ้า
อ่า
จ้า
แตกต่างยังไง
เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ มันมีแต่ใบ
เออ
ดอกก็ไม่มี
เออ
ต้นก็เหี่ยว
ต้นก็เหี่ยวไม่มีดอกลูกก็ไม่ติด
จ้า จ้า
ติดก็ร่วงหมดเออแล้วก็ใบก็ไม่ค่อยสมบูรณ์
จ้า ค่ะ ไปสมบูรณ์คันนี้เอ๊ไปพ่นไอ้ผักกาดลองพ่นไอ้ละมุดมังเหอะ
เออ แล้วใครมาบอกให้ใช้ได้ฮะ
ฟังในวิทยุค่ะ
ฟังในวิทยุอยู่นานไหม
ค่ะ ก็ฟังอยู่ไม่นานนะ
อ่ะ
เพราะว่าอยากได้อยากรวยรู้
อยากรวยเร็วๆก็สั่งเอามาใช้เอาไปใช้กับกวางตุ้งก่อน
จ้า จ้า
แล้วมันเป็นยังไงกวางตุ้ง
กวางตุ้งก็ถั่วก่อน
ตัวกวางตุ้งเป็นไง
กวางตุ้งก็พอพ่นข้างใบมันงำมันเขียว
ติดใจ
จ้า
ถั่วเป็นไง
ถั่วก็งำ
งาม
ออกดอกก็ไม่รุน
ออกดอกก็ไม่หล่นติดปีติดจันติดช่อเรื่อย
จ้า จ้า
ติดฝักเรื่อย
พอพอเราพ่นปุ๊บอี มันจะทอดยอดใหม่เลย
โอ้โหพ่นปุ๊บเก็บปุ๊บก็ทอดยอดใหม่
จ้า ทอดใหม่ออกดอก
ออกกิ่งออกก้านต่อใหม่เรื่อยๆ
ออกใหม่ จ้า
โอ้โหก็ติดใจแล้วฝักเป็นไงฝักถั่วยาวอะ
จ้า โอ้ฟักถั่วกันยาว โอ้ ยาวกว่าแขนก็
ยาวกว่าแขนอีกก้อนนะแล้วติดใจหลังจากนั้นเอามาที่เหลือจากขาถังอยู่ไปทำไง
เออก็ จิตใจค่ะ ก็เอา เอามาพ่นไอ้ละมุด
ละมุดที่อยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยนะ
จ้าจ้า ละมุดทีหลังเนี่ย
โอ้โหแล้วต้นนี้มันกี่ปีมาแล้ว
ละมุดนี่ มันตั้งเป็นสิบปีไปแล้วมั้งนะ
สิบปีมาแล้วมันก็เริ่มโทรมแล้ว
จ้า จ้า โทรมแล้ว
มันจะเริ่มไม่ออกลูกให้แล้วมันแก่ต้น
จ้า จ้า ใบก็เหลือง
แล้วเป็นไงใบเหลืองใบเหลืองต้นโทรม
ใบอะไร อืม จ้า
ไม่ออกลูกไม่ออกช่อให้แล้ว
ไม่ออก ไม่ออกแล้ว มีแต่ใบ ใบก็เหลืองลุน
เรื่องโลนหมดแล้วเป็นไง
อืมคราวนี้ คราวนี้ก็เอาโมซ่าที่เหลือจากพักมาฉีด สั่งโมวันอีก ก็เลยเอาโมวันโมซ่ามาฉีดเนี่ยโหโดกจริงๆจะฮักแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจริงๆจะหักเลยเอากล้องสาดสูงไปด้านหลังของน้ำโมกับป้าประจวบหน่อยนะ
ดูนะ กิ่งจะฮักแล้วนะ
เห็นไหมว่าความสมบูรณ์ของลูกนะช่อหนึ่งพวงหนึ่งนี่ออกมาเป็นแบบสี่ห้าลูกเลยนะ
อืม จ้า สี่ห้าลูก
พวงหนึ่งช่อหนึ่งเนี่ยนะสองลูกขึ้นไปเลยนะ
แล้วก็ ออกทั้งปีเลย
ออกทั้งปีโอ้
ทั้งปี
แล้วลูกเป็นไงลูก
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่สมบูรณ์
ลูกใหญ่จ้าสมบูรณ์เป็นรุ่น
แล้วมันไม่ขย้อนลูกทิ้งบ้างเลย
ไม่เลย ไม่ทิ้งเลย
ถึงก็ต้องเอามาต้องมือเด็ดทิ้งอะ
ถึงกับมือเด็ดทิ้ง
กลัวกิ่งจะหัก
จ้ากลัวมันตาย
<laughs> กลัวมันตายจากไอ้ที่จะไม่ได้แล้วนะ
จ้า
เออก็กลับมาได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
จ้า จ้า
ไอ้ที่เราให้นโมฟังไอ้ช่วงแรกว่ายังไงกิ่งหนึ่งแถวหนึ่งเนี่ยเก็บไปแล้วได้เป็นตะเข่งเลยเหรอ
อืม จ้า จ้าได้เป็นเข่งเลยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
ฮะ ต้นนี้นะเป็นยังไงลองเล่าสิ
จ้า พอเก็บพอเก็บแล้วก็เราก็เอาไปล้างไปบ่มก่อนเนาะ อืมบ่มแล้วก็ พอได้อีกสัก หน่อยก็พอเก็บอีก เก็บเก็บวันหนึ่งสี่เข่งวัน
วันหนึ่งนะต้นเดียวนะโอ้โห
จ้า จ้า ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดโอ้โหนี่คือความสมบูรณ์
<laughs> ไม่หมดจ้า
อืม
ไม่หมดก็นี่ก็ เอานั่นไปบ่มแล้วเก็บอีกเก็บอีกก็ได้ไปขายทุกวันเขาบอกโอ้ทำไมขายทุกวันเลยละมุดนี่นะ ละมุดที่ต้นมีอยู่สองสามต้น
เขาติดใจไหมติดใจไหม
ติดใจมีแต่คนรอน่ะ
มีแต่คนรอเลยไม่เกี่ยงเรื่องราคา
จ้า จ้า
ขอให้ได้ซื้อจากป้าประจวบ
จ้า
เออ
อืม
กิโลละเท่าไหร่ขายอะ
สี่สิบบาทที่รวม
กิโลละสี่สิบบาทเข่งหนึ่งมีกี่กิโล
เข่งก็มี ยี่สิบโลเนาะ
คูณสี่สิบเข้าไปเป็นเงินเท่าไหร่โอ้โห
ยี่สิบโลเนาะ
นี่ นี่แปดร้อยพันหนึ่งเก้าร้อยนี่อยู่อย่างนี้เลยนะวันวันหนึ่งเนี่ยนะ
จ้าจ้า จ้าทั้งผักทั้งผลไม้
โอ้ มีความสุขนะฮะ
<laughs> จ้า
อยู่กับบ้านเราไม่ต้องไปออกไปรับจ้างรับออนเนาะ
จ้า จ้า จ้า
อยู่กับบ้านก็หมุนเวียนพืชผักอยู่ในสวนผลลัพธ์จากการได้เอาไปฉีดกี่วันที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ
จ้า เนี่ย จ้า จ้า เอาฉีดแค่สามวันเอง
สามวันเองรู้เรื่อง
อ่ะสามวัน
โอ้โหฟื้นคืนต้นมาเลยคืนใบฟื้นใบใหม่ออกมา
จ้า จ้ามันจะพุ่งขึ้นเลยแตกใบใหม่เลย
นี่ประจวบคุยกันจริงๆนะ
คุยจริงๆไม่โกหก
เรื่องจริงนะไม่โกหกนะโอ้โห
จริงๆ เดี๋ยวถ้าฉีดได้สามวันเนี่ยใครอยากดูให้มาดูเลย
ให้มาดูเลยเนี่ยอยู่ที่บ้านตรงเหนือวัด
<laughs> หาดไก่ต้อย
หาดไก่ต้อนหาดไก่ต้อยนิดเดียว
จ้าอยู่ข้างโรงเรียนนิคมหกเก่า
มาเออมามาถามได้เลยบ้านประประจวบหลังไหนเขารู้หมดละ
จ้า จ้าจ้าเขารู้
เออ